มรรคสัจจนิเทศ 402 ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์8นี้นั่นแล ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร คือความรู้ในทุกข์ ความรู้ในสุขสมุทัย ความรู้ในทุกขนิโรธ ความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไร คือความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาเป็นอย่างไร คือเจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเท็จ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดส่อเสียด เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดคำหยาบ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะเป็นอย่างไร คือเจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีมิจฉาอาชีวะแล้วสำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น 2. สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 3. สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น 4. สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อความดำรงอยู่ ไม่เลือนหาย ภิญโญภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาวายามะ สัมมาสติเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ 3. พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า สัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก มีวิจารมีปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ 2. เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป บรรลุทุติยฌานที่มีความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ 3. เพราะปีติจางคลายไป มีจิตเป็นอุเบกขา มีสติมีสัมปชัญญะอยู่ และเสวยสุขด้วยกาย บรรลุตติยฌาน และพระอริยะทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข 4. เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าทุกขนิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจ 403 ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย ทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุ เกิดในธรรมทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือพิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่า ธรรมมีอยู่ ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณ เจริญสติเท่านั้น ไม่อาศัยอยู่ และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออริยสัจสี่อยู่อย่างนี้แหล หมวดสัจจะจบ ธรรมานุปัสสนาจบ อานิสงส์แห่งการเจริญสติปัฏฐานสี่ประการ 404 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด7 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี7 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด6 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี6 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด5 ปี พึงหวังผลอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี5 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด4 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี 4 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด3 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี3 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด2 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ก็จักเป็นอนาคามี2 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด1 ปี พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี1 ปีจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด7 เดือน พึงหวังได้ผลหนึ่งอย่างในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี7 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด6 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี6 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด4 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี5 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด4 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี4 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด3 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี3 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด2 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี2 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด1 เดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี1 เดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอดครึ่งเดือน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย ครึ่งเดือนจงยกไว้ บุคคลผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ตลอด7 วัน พึงหวังได้ผลอย่างหนึ่งในสองอย่าง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี 405 ภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางเดียว เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำให้แจ้งนิพพาน ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ประการ เราอาศัยทางเดียวนี้แล้วจึงกล่าวคำดังพรรณนามาชนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วแล จบมหาสติปัฏฐานสูตรที่ 9 จบ